เอ้ย ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฝนตกแล้วครับฝนตกแล้ว เอ้ย ติดฝนอยู่บน ภูเขาแล้วครับ หลบฝนก่อนครับ <laughs> ดูโซ่โซ่กระถมกับ อักมันแล้ว โอ้ย ดีครับ ส่งผลดี ถือว่าส่งผลดีครับฝนตกกับช้างไม่ร้อนครับ อยู่บนจอมเข้า จอมควร ภาษาใต้เรียกว่าสั้นเนินครับ มาอยู่ข้างหลังนู้นครับมาอยู่ ล่างเนินนี้ไป แล้วก็ ลากมาตามทางครับที่ไม่โคตรได้ครับแล้วก็มาจอตรงนี้ครับ แล้วก็ลากลงทางนั้นครับแล้วก็โน่นลากลงไปโน่นครับ โน่นครับเดี๋ยวให้ดู ดูข้างหลังครับ ทาง ถนนนี้จะเอ็น เถาหัวแม่โป้งครับ หัวแม่โป้งเลยนะครับ ฝนตกกับ ร้อนครับเมื่อกี้ร้อนครับไม่มีน้ำกินครับก็เลยถือโอกาส นี่ครับส่งผลดีครับนี่มีน้ำกินด้วยครับเดี๋ยวครับ นี่เต็นท์ครับ มีน้ำกินด้วยนะครับ รับน้ำน้ำฝนกับน้ำจากธรรมชาติครับตอนนี้หนังผักก้นครับไม่ไหวกับจางก็ไม่ร้อนครับโอ้ยเอ้ยอยู่ฝั่งโน้นก็ ใบทั่งครับใบทั่ง ใบทั่งใบโนดครับ ดึงลงมา ทำเป็นร่มได้ครับ อาศัยธรรมชาติครับ โอ้ย ฉันมาทำอะไรที่นี่ โอ้ย ปีนี้กับปีนั้นมันต่างกันแล้ว ที่หนังมันต่างกันแล้วครับ ปีที่แล้วณวันนี้ เวลานี้ครับหนังอยู่ที่ ที่ รูๆครับมีเหล้ามีเบียร์ มีกับแกล้มให้กินลูกค้าข้าว เงินทองชาย ไม่ติดขัดกับ แต่ตอนนี้ครับ เนี่ยครับที่หนังตอนนี้ครับนี่ครับ ดูครับ มาแล้วครับแทนแก้วครับหลาวเปล่าก้นครับไม่เย็นครับไม่เย็นไม่ร้อนอากาศดีครับ คือควานช้างถ้าอยู่กับช้างอยู่ไกลช้างครับจะอบอุ่นมากนะครับ จะอบอุ่นมาก แต่ว่าถ้าออกจากช้างห่างสัก ห้าเมตรกับร้อนเย็นขึ้นมาทันทีครับเพราะว่า ตัวช้างจะมีไออุ่นอยู่ครับ ออกมาเป็นไออุ่นเลยนะครับถ้าหนังใต้ท้องช้างนี่จะ อบอุ่นสบายครับ อ๋อตอนนี้ที่พังงาครับ ที่พังงาครับน้อง ที่ถ่ายเมืองครับนี่คมฟังท่ามครับ ไม่สาวกันครับต้องทำเจ้าตัวครับว่าไม่สบายครับ เป็นไข้ครับ ก็ยึดผักครับ อบอุ่นร่างกาย ช้างก็โคลน ขึ้นเล่นนะครับน้ำโคลน ครับแทนแก้ว คนก็ จุดไฟจากยาเส้นไล่ยุงไล่รินไรครับ ธรรมดาครับไม่มีอะไรที่ยั่งยืนครับ ไม่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นขวานช้าง หรือ อะไรก็ตามแต่ครับการว่างอะไรไม่ได้ครับเพราะฉะนั้น ของตัวเองก็ต้องดูแลด้วยตัวเองครับ ดูแลจัดการบริหารด้วยตัวเองครับ คนที่อยู่ข้างกายเราก็คือ คนที่ สู้กับเราครับดูครับฟังแทนแก้วมาแล้วครับ นี่ควานน้องไม่อ่อนยบยบแล้วครับเพิ่งมาเลี้ยงมาจับ ที่แปลงนี้เลยครับอ่า อ่าหน้ามอกหมดแล้ว น้ำกินกูหมดแล้ว มาอีกแต่เร็ว น้ำน้ำลังเต้นน้ำน้ำเต้นเต้นพังเร็ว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  น้ำออกมาแล้วตา ยกเท่านี้ยกเท่านี้เร็ว เท่าพัง <laughs> น้ำน้ำน้ำออกมา โอ้ยเดี๋ยวไม่ปลื้มยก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 นี่ยกยกยกเออนี่ยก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 เท่านี้ ยกเออยกก็ไป มันนักเพลนะ เออเดี๋ยวเรากินได้น้ำเนี้ยน้ำก้น มันนักเพลมันฟาโซ่ลม เพิ่งตีซ้ำเลยนี่วันนะ บ้าลาไปอะไรกันนี่ นี่ว่ารอนยอมเดินตีนเปล่าป่ะ ตอดเกลือเอากู เตือพี่ครับเดินไม่ได้ มัดเลวน้ำกู เฮ้ฮะ ฮะ หวังใหญ่เหรอ เนาะ นี่ เออเอาเอาเออได้กินแล้วเดียวจางก็ได้กิน
เอ็มเมื่อเอ็มเมื่อ
เออ ตอนแรกคิดจะคบเล่นๆเก็บไว้คุยยามเหงา แม่งเอาเปลือกไอ้ที่มาคุยอยู่ปะนี้ อยู่เปรตบ้าอยู่ปันกวน เล่นเถอะบายแล้วแก้วกะ ดูยังอยู่ควนของเราใกล้เรื่อยๆกับไม้ ปีนี้อยู่อยู่ควนเนี้ยแล้วอยู่ตรงนี้แล้วปังซ้ำเนี่ยแล้วไม่ต้องไปไหนแล้ว เมียนะภูมิใจตายนะเรามาทำงานวันนี้นะ ไม่รู้บึ้งอึ้งบายเลยมาเรื่องตายองรำคาญกับเมียนี่ มาเอ็มมาเอ็มเออมันกดแล้วมึง ได้กับบ่บาดด้านเดียวเอ็มมาเอ็ม มาเอ็ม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  เดินติดเปล่าหลานะจ๊ะ ต้นต้นลำลำเป้ครับ ละหลุนสบายสบายครับเรื่อยๆ ละวิ่งมันเทอร์โบไม่เอาครับ จางหมดแรง คนก็เหนื่อยจางก็เหนื่อยเนี่ยไปแบบนี้ครับ เนี่ยควานน้องดิมครับ ทุ่มรถหกล้อทุ่มรถสิบล้อ มา เอาจางแล้วครับ จอบจางโต๊ะเสน่ห์ของจางแล้วครับ ฝั่งเต็นแก้วครับ นางงาม ช้างให้ครับตุกเชือกครับ งามตุกเชือก อ่ะคนตาแล้วไปเถิดไปไปเถิดไป เถิดไปจองโน่นก่อน จองโน่นเดี๋ยวไปถึงก็ปุ๊ลงเลยออกเจ็ดตอนอันวางนี่ก่อนกันนะ หลังไอ้ให้หัวลอยไป ไปเถิดไปไปโอ้ยไปโอ้ยไปโอ้ย เถิดไปโอ้ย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  เดินตีบเราแล้วครับ ไปโอ้ย โอ้ยไปโอ้ย ปลายประเสริฐ มึงเดินติดเรากูเดินติดเรามาไม่เปรียบกันเนียนมานี่ น้ำไหลตามเนี่ย โอ้ย ไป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  ละตอนที่สองตอนเดียวลงที่หกที่เจ็ดเลย โอ้ย เราไอ้เจ็บตีน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ว้าโอ้ยแข่งแล่อยู่แล้ว โอ้ยเปล่า โอ้ยนี่อ๋ออืม แม่เอ้ย โอ้ยอืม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  ขี้อ่อนบาเปรตอยู่อันเนี่ย เก็บไว้คุยยามเหงา น้ำกับน้ำ เออรู้ไปนะไม่ใช่ทำไรนี่ไม่ทุบไม่ตีนี่ไป ทำไปกินไปพอได้กินได้ใจกันนี่วันวันไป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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยมันอ่อนบาวันนี้จัง โอ้ย โอ้ย เก็บไว้ประชดใครต่อ คนที่ไม่เคยสนใจเราเลย ละได้ที่ช่องเก้าสามเก้ากูแทงกันที่เราอ่ะ โอ้ยเออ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  ไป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 ดูไป ควันตกไปเลยไปโอ้ยไปโอ้ยอืม โอ้ยไปโอ้ย ไอ้ยะ ตัวชอบเปียกหมดแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยกว่าโอ้ยกว่าโอ้ยกว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยแกโอ้ยแกโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยแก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 โอ้ย แม่เอ้ยทำอยู่นั่นไม้เปล่าไม่ใช่กินไรว้าโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยเปล่า ว้าโอ้ย อีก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 ไหม อีกอีกโอ้ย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 เดียวไปเกือบเดียวเกือบเดียวโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยไม่เมื่อทีโอ้ย โอ้ย ว้าโอ้ย เอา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 เออเอาเอา เอา อ้ายยะ เตือตั้งเปพี่น้องเออ ที่ไม่เคยสนใจเราเลย โอ้ย ต้องมารู้ต้องมา ใบทังเนี่ยครับใบทัง ใบทังคือร่มชนิด อย่างดี ของคนป่าคนดอยอย่างพวกเราครับ ฝ่ายกว้ามาคุย ฝ่ายกว้ามาคุยแตะฝ่ายกว้าคุยแตะ ฝ่ายกว้ามาคุยแตะ ฝ่ายกว้าคุยแตะโอ้ย โอ้ยคุยคุย คุยแตะ คุยแตะคุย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  คุยคุย ยกไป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  ยกไปแกยกไป ยกไปยกไปยก ยกยกยก คุยยก น่าเหยียดแม่พรต้อยกว่าต้อยกว่าต้อย ต้อยมาต้อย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  ต้อยมาเกียดยก เกียดยกเกียดยก ยกไปยกยกยก ด้วยไป ปั๊มเดียวเลยทีนี้ลงว้าวไปนู่นครับโอเคครับควันตกมากมากเลยร้อยแล้วครับตัวรับเปียกกับสวัสดีครับไม่ไหวเลยครับ วางพื้นแล้ววะ อ่า